หุ้มแก้วหนูจะต้องใช้ผ้า แล้วเย็บยังไงดีที่มันสามารถห่อหุ้มแก้วได้ แต่ในขณะเดียวกันระหว่างแก้วกับผ้าเนี่ยหนูต้องมีกาบมะพร้าวอยู่ตรงนี้อยู่ช่องว่าง นี่คือหลักการทางวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่า กาบมะพร้าวตรงนี้นะคะ จะเป็นเสมือนอะไรลูก จะเป็นอะไร ทำหน้าที่เหมือนสุญญากาศคือ ฉนวนความร้อนค่ะฉนวนกันความร้อน ซึ่งในต่างประเทศนะคะเขาจะมีเขาจะมีการทำชิ้นงานตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ขายด้วยในระดับประเทศแต่ด้วยความที่วันนี้เป็นไอเดียนะคะ พวกเราก็เอาไปตัดนะตรงนี้ แต่มันเล็กเกินไปเราจะเอามันใหญ่กว่านี้นะคะ โอเคโอเค ต่อไป ตรงนี้หนูมองภาพออกนะ ทีนี้ค่ะ ความล้มเหลวของรอบที่แล้วก็คือ น้องๆเนี่ยเขาเขาก็ทำถุงเหมือนสปงะ ถุงสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วเขาก็ยัดอะไรนะกาบมะพร้าวยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป ถามว่าการใช้งานมันสวยไหมคะ สวยไหมไม่สวยค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ อยากให้พวกเราลองทดลองใหม่ ทดลองลองเอากระดาษหรือกระดาษลังอะไรก็ได้ แทนที่พวกหนูเนี่ยจะยัดเอ่อ เอ่ออะไรนะคะเรียกกาบมะพร้าวยัดเข้าไป หนูลองเอากาบมะพร้าวแล้วตีให้มันแบนๆแล้วตีให้มันยาวแล้วลองมาห่อหุ้มแบบเนี้ย นึกภาพออกไหมมาหุ้มแบบเนี้ย เออทำให้มันเป็นแผ่นแล้วมาหุ้มแบบเนี้ยมันจะสวยกว่า แล้วปิดด้วยกระเป๋า โอเคนะ วันนี้พวกเราต้องเย็บ แต่ถ้าเย็บไม่สวยครูจะมีจักรเย็บผ้า แต่ถ้าเย็บไม่เป็นเรามีช่างเย็บผ้า คนนี้แหละค่ะคือช่างเย็บผ้าในรอบที่แล้วนะคะ เราจะมีภาพให้ดูด้วยนะจริงๆแล้ว อ่ะ ประมาณนี้หนูโอเคไหม แต่ว่างานเรายังไม่จบแค่นั้นค่ะ เนื่องจากว่า เรายังมีแบบว่าอะไรนะ เรายังมีทีมสมาชิก เวลาไม่เหลือค่ะ แต่ว่าเราจะต้องจัดการเวลาให้ดีที่สุด โอเคไหม เราจะต้องมีเหมือนกับผ้าด้านนอกอ่ะมันไม่สวยใช่ไหมคะเอ่อตะกี้เป็นผ้าสีขาวๆใช่ไหมเหมือนกับผ้าแบบ มันมันไม่ค่อยสวยอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยสวย ทีนี้พี่ก็เลยบอกว่า พี่เขาก็เลยบอกว่าให้น้องเนี่ย กลุ่มแต่ละกลุ่มจะได้รับผ้าประมาณนึงอ๋อคุณจะไปปิดคุยไปก็ปิดไปโอเค อ่าสุปงากิโตไปเลยกระเป๋าดอกแรได้กระเป๋ามาแล้ว แต่กระเป๋ามันเป็นผ้าแบบเนี้ยมันไม่สวย พวกเราแต่ละคนจะได้ผ้าตัวเนี้ยไป แล้วก็ให้เดี๋ยวพี่ๆจะสอนเทคนิคการทำลวดลายบนผ้าโดยใช้ดอกไม้ ลองตอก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 เสร็จปุ๊บให้เราเนี่ยอ่านี่เราใช้ใช้ดอกไม้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะเอาผ้าที่ได้ลวดลายไปเย็บลงบนกระเป๋า โอเคไหม โอเค มองภาพออกไหม พวกเราสามารถอยู่ตามกลุ่มแบบนี้ไหวไหม ไม่หนูว่าไหว ผู้ชายอะไหวไหม ผู้ชายไหวไหมลูก ไม่น่าจะไหว ไม่น่าจะไหว พวกผู้หญิงสามารถอยู่กลุ่มเดียวกับเด็กผู้ชายได้ไหม ได้ เราสามารถ manage กันเองได้ใช่ไหม เลยครูไม่ต้องแบ่ง โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยววิธีการจะไปสอนตามกลุ่มพี่ๆ ใช้ใช้กี่ห้องนะ สองห้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจ๊ะจะให้พวกเราแต่ละกลุ่มนะคะ อ่า แต่ละกลุ่มนะคะ เดี๋ยวโอเค ครูจ๊ะจะร้องเพลงหนึ่งจบ ให้พวกเราจัดกลุ่มกันเอง เรานั่งแบบเดิมได้ไหมเป็นกลุ่ม เดี๋ยวจะแจกตะกร้ารับอุปกรณ์ โอเคนะคะ กลุ่มละหนึ่งสองโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่กี้แถวนี้ยาวอยู่เลยนี่สั้นแล้วเนาะ กลุ่มละห้าคนได้ไหม เราจะได้หกกลุ่ม เรามีกี่ หนึ่งสอง กลุ่มละหกคน